ครับ เป็นกิ่งบักนาวครับ มะนาวไร้เมล็ดพันธุ์ทูนเกล้านะครับ ครับ มื้อนี้ก็อยู่สวนครับ มื้อนี้ก็อยู่สวนตั้งแต่เช้าครับ เฮ็ดตุ้มตอนแล้วก็ไปตอนไว้นะครับ ตอนเรื่อยๆ ครับผมมื้อนี้ ครับ มื้อนี้ก็สิตอนบักนาวอย่างเดียวเลยครับ ครับ ตอนนี้ก็นี่ครับ ครับ เป็นขุยบักพร้าวนะครับพี่น้อง ครับ เฮ็ดตุ้มตอนก่อนครับ ครับพี่น้อง ก็เอาแบบนี้เลยครับ ครับพี่น้อง เดี๋ยวจะพาพี่น้องตอนครับบัดนี้ ครับ ที่ผมเฮ็ดไว้ครับ ก็ 14 15 กิ่งแล้วครับ ครับพี่น้อง ใส่ถุงมือก่อนครับ เวลาดึงเชือกฟางมันเดี๋ยวบาดนะครับ ครับ อันดับแรกกันนี่ครับ เลือกกิ่งกับควันไตนะครับ ควันไตตาพี่น้อง ครับ บักนาวก็ลอกง่ายครับ ครับ นี่ก็เป็นน้ำยาเร่งรากครับ บางคนก็ใส่เอ็มร้อย บางคนก็ใส่กะปินะครับ แต่ของบ่าวโชคคือใส่เป็นน้ำยาแบบนี้ครับ ซื้อตามตลาดได้ครับผม อันนี้ผมใส่สีผสมอาหารนะครับ เพราะว่าสิได้รู้นะครับ ว่ากิ่งนี้ทาแล้วนะครับ ผมสิควันไว้หลายๆ แล้วก็ค่อยมาทาเทื่อเดียวนะครับ ก็เลยใส่สีครับ ทาเลยครับพี่น้อง ประมาณนี้ครับ ครับ หลังจากนั้นก็ตุ้มตอนครับ นี่ครับ เชือกที่ปล่อยไว้นี่ครับ นี่ครับ แหวกก็เป็นแบบนี้ครับนี่ ครับ แล้วก็นี่ครับพี่น้อง ประมาณนี้ ครับ จัดระเบียบดีๆ ครับ ครับนี่ครับ เชือกที่ตัดยาวๆ ก็เพราะเหตุผลนี่แหละครับ เหตุผลแบบนี้เองนะครับ นี่พี่น้อง ครับ บีบเลยครับ คือบ่ต้องไปตัดเชือกหลายเทื่อครับ นี่ครับพี่น้อง นะครับ เอาบีบเลยครับ บีบแล้วก็มัดนะครับ โอเค แน่นแล้วกันนี่ครับ ปลายที่เหลือก็มัดไว้กับกิ่งนี่แหละครับ นี่ครับ พอแล้ว ครับ เรียบร้อยครับ ก็เชือกเส้นเดียวครับผม ก็เฮ็ดประมาณนี้ ครับ ก็ทาน้ำยาเร่งรากพี่น้อง <laughs> ใส่ถุงมือก็มันบ่ค่อยถนัดปานใดครับ บ่ถนัดแต่ว่ามันปลอดภัยครับ ย้านเชือกบาดมือครับ นี่ครับพี่น้อง แน่นเลย โอเคครับผม เรียบร้อย ครับ ขอบคุณทุกๆ การติดตามครับ อยู่บ้านเฮาก็พอมีรายได้ครับผม ก็อยู่ที่ตัวเฮาล่ะครับ เฮ็ดเอาครับ มักปลูกหยังก็ปลูกไปครับ ผู้ใดมีไร่อ้อยก็เฮ็ดอ้อยไป ผมมีที่น้อยครับ ก็ตรงนี้แหละครับ เฮ็ดแบบนี้แหละ เป็นเกษตรผสมผสานครับ ทำหลายๆ อย่าง บ่ได้ขายผลผลิตอย่างเดียวครับ ก็มีกิ่งตอนพร้อมทุกอย่างครับ ครับผม ครับ ประมาณนี้ครับพี่น้อง ครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณพี่ๆน้องๆครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมให้กำลังใจครับ ครับ ก็ไว้พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ